โรสแมรี่เป็นพืชที่มีกลิ่นหอมมากๆ เป็นกลิ่นหอมที่มาจากน้ำมันหอมระเหยจากดอกใบแล้วก็กิ่งก้าน ด้วยความที่มีกลิ่นหอมมากๆ ก็มักจะนิยมเอาไปเป็นเครื่องปรุง ซึ่งที่ผ่านมาผมก็ชอบเอาไปหมักกับไก่กับเนื้อทำให้มีกลิ่นหอมมากๆเลยครับ แล้ววันนี้เราก็จะมาทำความรู้จักกับโรสแมรี่ทั้งการปลูกแล้วก็การดูแลด้วยครับโรสแมรี่เป็นไม้พุ่มถูกจัดอยู่ในประเภทไม้ดอก ทั้งที่ไม่ค่อยจะเห็นดอกเท่าไหร่หรอกครับ อย่างเจ้าต้นนี้ก็ออกดอกเหมือนกันครับ จะเป็นเม็ดเล็ก ๆ มีกลิ่นหอมมากๆ มีอายุได้หลายปีนะครับ บางต้นนี่สูงถึง 1 เมตร 2 เมตรเลยทีเดียวครับ อย่างต้นนี้ผมก็ปลูกมาได้ประมาณ 4-5 ปีแล้วครับ เคยสูงถึงประมาณเมตรกว่าๆ แต่ว่าผมก็ตัดออกมาเรื่อยๆ ซึ่งการตัดแต่งกิ่งนี้จะช่วยให้เขาแตกกิ่งใหม่ได้ดียิ่งขึ้นครับ นอกจากการตัดแต่งกิ่งแล้ว สิ่งที่ผมทำเพิ่มเติมก็คือการนำทิศทางการแตกกิ่งของโรสแมรี่ต้นนี้ โดยการใช้ลวดดึงเพื่อโน้มกิ่งให้ไปในทิศทางที่เราต้องการโรสแมรี่เป็นพืชที่ไม่ชอบน้ำนะครับ แต่ก็ขาดความชุ่มชื้นไม่ได้ ดินที่ใช้ปลูกโรสแมรี่ก็จะต้องเป็นดินที่มีความโปร่ง ระบายน้ำได้ดี แต่ว่าก็ต้องรักษาความชื้นได้ดีด้วยครับสำหรับดินที่ผมใช้ปลูกโรสแมรี่ก็จะเป็นดินผสมกันระหว่างดินใบก้ามปูผสมกับกากมะพร้าวสับนิดหน่อยครับ แล้วก็ผมเพิ่มเติมเข้ามาก็เป็นทรายหยาบครับ ส่วนสำคัญในการปลูกโรสแมรี่ให้สวยงามก็คือการที่เขาต้องอยู่กลางแดดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็ต้องตัดแต่งกิ่งเขาบ่อยๆครับ เขาเป็นพืชที่ยิ่งตัดยิ่งแตกครับนะครับ แล้วก็ส่วนที่เราตัดออกไปนี่ก็เอาขยายพันธุ์ได้ด้วยนะครับ ก็ขยายพันธุ์ด้วยการปักชำใครอยากปลูกโรสแมรี่เอาไว้ประดับสวนเพื่อความสวยงาม หรือว่าเอาไว้สำหรับปรุงอาหารก็ลองนำวิธีนี้ไปใช้ดูนะครับ